สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้อ้นกับบ่าวเต้ก็พากันมาเลาะหาเห็ดเนาะพี่น้อง มาแต่ 6 โมงเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ 6 โมงเช้าเนาะพี่น้องเนาะ อ้นมา FC ว่าเจ้าต้องไปแต่เดิก มาเลาะเบิ่งพี่น้อง มันจึงได้เห็ดเพิ่นว่าเนาะ เฮาก็ต้องมาแต่เดิก บัดนี้มาแต่เช้าพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่พี่น้องเอ้ย มาเลาะเบิ่งเห็ดก่อนพี่น้อง สมาชิกก็มานำเด้อพี่น้องเด้อ สมาชิกอ้นก็มานำพี่น้องเอ้ย บ่มีพี่น้องเอ้ย สมอยจ้อยจิตเลย ผมไปเบิ่ง ไปเลาะเบิ่งอยู่ลุ่มพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หั่นบ่ได้เห็ดก็สิไปหาหน่อไม้ต่อ เว้ากันกับบ่าวเต้แล้ว เบิ่งดูเห็ดหยังนี่ เห็ดผีเบื่อพี่น้อง เห็ดผีเบื่อ ปะ
เจอแล้วพี่น้อง
อันนี้
เห็ดขม
พี่น้อง เห็ดยูคานี่
ปกเมื่อคืน พากันเลาะหาเบิ่งพี่น้องตอนนี้ ผู้มักขมนี่บ่ได้อันนั้นเลยพี่น้อง ต้มกินเลยเขา ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมักขม ขมเป็นยาเพิ่นว่า เจออีกแล้วพี่น้อง เจออีกแล้ว ดอกหยัง ดอกใหญ่บ่ นี่พี่น้อง ป้า ดอกใหญ่อย่างนี้ ส่ำคนเลย
แม่นส่ำคนเห็ดนี่
เออ กลมคือคนเลย
กลมคือคนเลย
ดอกใหญ่
มาตัดลงนี่พี่น้อง บางคนเพิ่นก็มาตัดอยู่เฮือน แต่เฮาตัดอยู่นี่เลย มันจึงบ่เปื้อนเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ
น่าๆๆ ลูกเพิ่น พ่อลูกเพิ่นมื้อนี้ แปลกเพิ่น มาสองคนเลยมาหากินพี่น้อง
แกงแซ่บๆ เลยพี่น้องๆ
ใหญ่มาก
เก็บผักติ้วมาเลย
แยกกันหาพี่น้อง เลาะ แยกกันหา เนี่ยปัญหาวะ หมากไม้พี่น้อง หมากไม้ป่า เมือเฝ้าเฮือนไหม สองโตนี่ ป่าเลาะป่าพี่น้อง สิเป็นหมาป่าเลย เลาะป่า เห็ดคือกันพี่น้อง เห็ดบักใหญ่นะพี่น้อง สงสัยเห็ดผีเบื่อ เห็ดผีเบื่อนะ พากันเลาะหาอยู่ เห็ด หาอีกพี่น้อง
อ้นก็ลงมาหาเห็ดฮอดลุ่มพี่น้องเอ้ย นี่ ลงไปหั้นกับนาพ่อใหญ่พง บ่าวเต้เพิ่นลงไปจอดรถอยู่นาพ่อใหญ่พงเนาะพี่น้องเนาะ ปะอ้นอยู่นี่ อ้นเข้าไปหาอยู่นี่พี่น้อง บ่มี เข้าไปหาอยู่นี่ก็บ่มี บ่มีเห็ดพี่น้อง แต่ว่าตาม FC เห็นนะพี่น้องเนาะ เห็ดก็คืออ้นได้ประมาณสองดอกพี่น้อง ตอนนั้นแรกๆ นะพี่น้องเนาะ บัดนี้หลังจากอ้นหาแล้วมีสามแม่ลูกพี่น้องเพิ่นมา เพิ่นผัดได้เอา ได้เอาเห็ดพี่น้องเอ้ย อ้นก็งงคือกัน ทั้งที่อ้นน่ะบ่ได้หาอยู่ใจกลางเนาะ เพราะว่ากลางป่าวิกพี่น้องเอ้ย ป่าวิกหรือว่าต้นยูคาหั้นนะ มีแต่คนสะหามาแล้ว อ้นเลาะหาตามแคมทางพี่น้องเอ้ย เลาะหาอันทางว่านี่ แต่ว่าเฮาก็สิเข้าไปเลาะในหั้นแหละพี่น้อง แต่ก็เลาะตามแคมทางลงแบบซี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสามแม่ลูกน่ะมานะพี่น้องเอ้ย เห็นเป็นหวีเป็นหวีอยู่อันเห็ดขมนะ อันบ่อนกอหน่อไม้น่ะก็อ้นก็ส่องแหละ บ่เห็นบ่มีพี่น้อง บัดหมอน้อยๆ น่ะไปส่องบัดว่า เป็นหวีอยู่เห็ดขมพี่น้อง โอ้ย อ้นละว่า เป็นนำหยังน้อ เป็นนำหยังน้อ หาหยังก็บ่ได้นี่ เป็นนำหยังน้อวะ หมู่ไปหานำหลังมานำหลังเฮาก็ยังได้เนาะพี่น้องเนาะ เฮาหามาก่อนหมู่ก็ยังบ่ได้อยู่พี่น้อง จนเป็นหยัง สาวแก้วมาหาวานนี่ก็ยังได้พี่น้อง พอได้แกง เพิ่นว่าสู่ลูกสู่ผัวกินเมื่อวานนี่ มีแต่อ้นสิย่างขึ้นถ่าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ อ้นบ่ฮู้ว่าเพิ่นลงไปหยังบ่าวเต้เนาะพี่น้องเนาะ อ้นสิย่างขึ้นไปถ่าเพิ่นอยู่เทิงพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะอ้นบ่อยากลงไป แล้วแต่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปวันนี้แหละอ้นสิไปจอดแวะหาหน่อไม้ สิแวะหาหน่อไม้อีกพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเข้าไปหาหน่อไม้ก็ยังบ่ได้ ยังบ่เห็น ยังบ่มี อ้นก็บ่ซ่างสิว่าแหละพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากไปหาเห็ดก็หาแหละ อ้นจะบ่ได้ห้าวละ เพราะว่าไปหาหยังก็บ่ได้นำหมู่พี่น้องเอ้ย แต่กี้พี่น้อง ตามที่ FC ได้เบิ่งคลิปอ้นเนาะ ผ่านๆ มาเนาะพี่น้องเนาะ พอได้แกงพี่น้องเอ้ย ส่ำเห็ดนะ บ่แม่นเว้าขี้โม้พี่น้อง แต่ละเทื่อนะหามานะพอได้แกง ตาม FC เห็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่จักเป็นหยังปีนี้พี่น้อง อ้นหาหยังก็บ่ได้ บ่หมานเสียงเลย คือว่าปีนี้นะ ย่างขึ้นไปถ่าบ่าวเต้ก่อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง อ้นย่างขึ้นมาบักไกลๆ บ่าวเต้ก็ยังบ่ขึ้นมา จักเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิคิดว่าอ้นสิเลาะลงอันนาพ่อใหญ่พงบ่ อ้นบอกแล้วเด้ ถ้าเข้าไปเลาะอยู่นี่อ้นบ่เห็นเห็ด บ่มีเห็ดแล้วอ้นสิย่างออกมา อ้นว่า นี่ขึ้นมาก็ยังบ่เห็นเพิ่นพี่น้อง อ้นก็ย่างขึ้นมาฮอดเทิงพี้ละ ย่างต่อแล้วพี่น้อง อ้นก็สิไปแวะฮอดป่าหน่อไม้ก็สิแวะเบิ่งหน่อไม้ในหั่น ในข้างทางหั่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ก็ย่างเมือเลย ได้บ่ เพิ่นมาเลาะเห็ดพี่น้อง เพิ่นก็บ่ได้เห็ดคือกันกับอ้นเนาะพี่น้องเนาะ อ้นก็บ่ได้ เลาะในนี่ก็หาเบิ่งเห็ดเผาะปกติ เห็ดเผาะในทางนี่ก็ตุ๊ เก็บเมือแกงก็ได้เป็นหม้อพุ้นพี่น้องเอ้ย แต่นี่บ่มีพี่น้องเอ้ย บ่มี คือว่าบ่เห็นนะ บ่เห็น บ่คือความฝันพี่น้องเอ้ย ในความฝันเสือ ขาวเปื้ออยู่พี่น้อง เห็ดปวก หลายแท้หลายว่า บัดเฮามาหาลงตัวจริงเพิ่นแนมเบิ่งโพนใดกะสะม้อย แนมเบิ่งโพนใดกะสะม้อยพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นมาเลาะหาเห็ดพี่น้อง อ้นก็งงนำบ่าวเต้อยู่พี่น้อง อ้นย่างขึ้นมาฮอดพี้ยังบ่ขึ้นมาอยู่ ลงมาฮอดหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เบิ่งหน่อไม้อีกบาดหนึ่ง ยังบ่ได้ บ่มีก็สิได้เมือแล้วพี่น้องเอ้ย อ้นก็ได้ เพราะว่ายังบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำกินนมอีหยังเลยพี่น้องเอ้ย ตื่นแล้วเช้าแล้วก็แม่นพากันมาเลยพี่น้อง กะต่ากับมีดก็บ่มา
เบิ่งก่อน ถ้ามีกันไปเรื่อยเนาะ บ่ยากเนาะ สำรวจก่อน กำลังขึ้นอยู่เดี๋ยว คือเกิดขึ้นอันนั้น เป็นหน่อน้อย
ยังพี่น้อง ยังบ่ทันได้อันนั้น
ยัง
มีแต่แหนง
แหนงน้อย
มีแต่แหนง ยังพี่น้อง ยังบ่มี ยังบ่ออก ยังบ่ได้ มีแต่แหนงมันนี่เด้ แหนงมันพี่น้อง โอ้ ทางในก็แหนงเด้
แหนงน้อย
แหนงน้อย ยังพี่น้อง ยังบ่ทันได้ออก เห็ดเผิ้ง ปะ เมือแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ออกแล้วบาดนี้ ออกเมือพี่น้องเอ้ย บ่ได้
คือจะหลีกพี่น้อง เห็ดก็บ่ได้
หมู่มาหานำหลัง ได้เอาเด็ก กำเอา กำเอาเด็กน้อยนะพี่น้องเอ้ย
ลืมถ่ายเบิ่ง
บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะ โทรศัพท์อยู่นำบ่าวเต้ อ้นกับบ่าวเต้อยู่คนละแจคนละส้นพี่น้องเอ้ย กล้องกะคันสิถ่ายให้เบิ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่ได้บ่หมานจังเลย ผักติ้ว ยอดผักติ้วพี่น้อง เมือพี่น้องบาดนี้ มาฮอดเฮือนแล้วนะจ้าพี่น้อง คลิปนี้กะได้เห็ดสองดอกพี่น้อง อ้นนี่บ่ม่มซื้อกินพี่น้อง เห็ดนี่เบิ่งคักแล้ว ซ่าหมู่ผัดดวงดีเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปขี้กะพ้อเห็ด ซ่าโตผัดคนดวงซวยพี่น้องเอ้ย เห็ดก็บ่ได้ เหยียบขี้หมู่ซ้ำพี่น้อง อ่ะ ลาไปก่อนพี่น้อง คลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย